สวัสดีค่ะ คุณแม่แจ๊ดค่ะ ค่ะ คลิปนี้คุณแม่แจ๊ดก็มีเรื่องมาบอกแจ้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่มีประกันสังคม มีลูกที่เกิดตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม ห้าแปด เป็นต้นมา และในปีที่ผ่านมา ท่านประสบปัญหาตกงาน หรือโดนลดเงินเดือน ให้ได้ลองเช็คตัวเองกันค่ะ
ค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าเด็กแรกเกิด เกิดมาก็จะได้รับเงินช่วยเหลือการเลี้ยงดูจากรัฐ ตอนนี้มีสองช่องทางด้วยกันคือ หนึ่ง เงินสงเคราะห์บุตรจากประกันสังคม สอง เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด อย่างแรก เงินสงเคราะห์บุตร คือ ครอบครัวที่มีพ่อหรือแม่ หรือทั้งพ่อและแม่มีประกันสังคม ลูกจะได้เงินสงเคราะห์บุตร ณ ตอนนี้เดือนละ แปดร้อย บาท ไปจนอายุครบ หก ขวบ สอง เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เด็กที่จะได้ก็คือ เด็กที่อยู่ในครอบครัวที่มีรายได้น้อย คือ รายได้เฉลี่ยครัวเรือนไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เด็กจะได้เดือนละ หกร้อย บาท ไปจนอายุครบ หก ขวบเช่นกัน วิธีการได้รับเงินของเด็กมี สาม กรณีคือ กรณีที่หนึ่ง ครอบครัวไม่มีประกันสังคม มีรายได้น้อย รายได้เฉลี่ยครัวเรือนไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เด็กก็จะได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดอย่างเดียว เดือนละ หกร้อย บาท กรณีที่สอง ครอบครัวมีประกันสังคม มีรายได้เฉลี่ยครัวเรือนเกิน หนึ่งแสน บาท เด็กก็จะได้รับเงินจากประกันสังคมอย่างเดียวคือ แปดร้อย บาท กรณีที่สาม คือ ครอบครัวมีประกันสังคม มีรายได้เฉลี่ยครัวเรือนไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เด็กก็จะได้รับเงินจากสองช่องทางด้วยกันคือ จากประกันสังคม แปดร้อย บาท และจากเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดอีก หกร้อย บาท รวมเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อเดือน
คลิปนี้ที่คุณแม่อยากให้คนที่มีประกันสังคมได้เช็คตนเอง ก็เนื่องจากว่าปีที่ผ่านมามีวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้หลายคนตกงาน โดนลดเงินเดือน รายได้ลดลง ไม่แน่ว่าตอนนี้คุณที่เคยอยู่ในกรณีที่สอง อาจกำลังอยู่ในกรณีที่สาม ณ ตอนนี้ก็เป็นได้ค่ะ วิธีการคือให้คำนวณรายได้เฉลี่ยครัวเรือนในปีที่ผ่านมาทั้งปีค่ะ สมมุติครอบครัวมีพ่อแม่ลูกสามคน ให้เอารายได้ของพ่อทั้งปี บวกกับรายได้ของแม่ทั้งปี หารด้วยจำนวนสมาชิกในครอบครัวคือ สาม ถ้าคำนวณออกมานะคะ รายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ให้รีบเลย รีบไปยื่นรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ยื่นได้ที่อบต.หรือเทศบาล แล้วแต่ว่าทะเบียนบ้านลูกของคุณสังกัดที่ไหน
โดยลูกคุณต้องเกิดตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม ห้าแปด เป็นต้นมา ถ้าตอนนี้ลูกคุณสองขวบ สามขวบแล้ว ที่ผ่านมาลูกคุณได้รับเงินจากประกันสังคมอย่างเดียว ตอนนี้คุณก็สามารถยื่นได้ค่ะ โดยเมื่อไปติดต่อเองตอนแรก ให้นำสำเนาสูติบัตร พร้อมสำเนาทะเบียนบ้านลูกไปติดต่อก่อน แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะถามรายได้ของคุณ แล้วเขาก็จะให้แบบฟอร์มกลับมากรอกที่บ้าน เจ้าหน้าที่จะแนะนำว่าต้องกรอกอะไรบ้าง มีให้อสมและผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองด้วย ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าเราไม่รู้จักใคร เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำว่าอสมในพื้นที่มีใครบ้าง หรือคนที่จะเซ็นรับรองให้เราได้คือใคร พร้อมแจ้งด้วยว่าเราต้องใช้อะไรประกอบในการยื่นบ้าง มีบัญชีธนาคารด้วย กรอกเสร็จแล้วก็ไปยื่น สมมุติคุณยื่นตอนนี้มกรานะคะ เขาก็จะใช้เวลาในการพิจารณาระยะหนึ่ง ถ้าเกิดผ่านเกณฑ์ตอนพฤษภา เขาก็จะโอนเงินให้เรา โดยโอนย้อนหลังให้ตั้งแต่วันที่เราไปยื่น คือ ห้า เดือนเลยค่ะ ที่สำคัญคือหากออกจากงานภายใน หก เดือน ถ้ายังหางานใหม่ไม่ได้ ให้คุณพ่อคุณแม่รีบต่อประกันตนเองมาตรา สามสิบเก้า เสียด้วยนะคะ ส่งเงินสมทบเอง ไม่เช่นนั้นจะขาดจากประกันสังคม สิทธิ์ต่างๆจะถูกตัด รวมทั้งเงินสงเคราะห์บุตรของลูกเดือนละ แปดร้อย ด้วยค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ ที่มีสิทธิ์ได้ไปยื่น อยากให้ได้ในสิทธิ์ที่ควรได้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ คุณแม่ยินดีค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็คิดว่าคลิปนี้มันน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์ คุณแม่อยากให้แชร์ไปให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักนะคะ ที่ยังมีลูกที่มีสิทธิ์ยื่นได้ ให้รีบไปยื่นกันนะคะ ค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องของคุณแม่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ